วันนี้เนี่ยทุกคนจะได้พบกับลุงหนึ่งนะครับในวัย ห้าสิบห้า ปีนะครับมาจากจังหวัดปทุมธานีนะครับไปพูดคุยกับลุงหนึ่งเลยครับเชิญเลยครับลุงหนึ่งเนี่ยคือผู้ใช้จริงของโกคอลลาเจนสูตรใหม่ของเรานะครับถามความรู้สึกหน่อยเป็นมายังไงครับลุงหนึ่งครับ
พอได้มากินโกคอลลาเจนนะครับตัวนี้มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าชีวิตมันมันสดชื่น
อืม
ให้ยกของอะไรผมก็ยก ให้ทำอะไรผมก็ทำ
อืม นี่แล้วเห็นล่าสุดเนี่ยที่บริษัทเขามีกีฬาสีนะไป่เตะบอลเลยนะ
ค่ะ อ๋อใช โอ้
เล่นตำแหน่งอะไร
เล่นศูนย์หน้าครับ
ศูนย์หน้าเลยนะฮะ
ศูนย์หน้าในวัย ห้าสิบห้า ปี
ตะกี้ได้ยินแว่วๆนะครับว่าลุงหนึ่งเนี่ยให้ยกของก็ยกเอาลังสดๆมาสองลังคือสี่สิบกระป๋องรวมแล้วเนี่ยหกล้านมิลลิกรัมหรือหกกิโลนะ
อุ้ย
ลังละสามโลนะอ้าว
โอ
นี้
นี่เห็น่ไหมคะ โอ้โห
โอ้โหเอาหมุนตัวรอบนึงครับหมุนตัวครับ
นี
นี่่ขอก้มวางแล้วเปิดให้ดูกันสดๆนะครับว่ามีของจริงๆนะฮะอ่ะให้ดูเลยนะครับบรรจุคอลลาเจนจริงๆลังละยี่สิบกระป๋องของเราเลยนะฮะไหนๆมาเป็นรีวิวที่มาทำให้ดูสดๆแล้วยกคอลลาเจนนี้สองลังเอาไปแบ่ง
นี่ โอ้
โห
ทั้งบ้านเลยนะ
ว้า
ขอบคุณ
ครับโอ้
วขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ต้องบอกตรงๆนะครับว่าเราส่งหน้าร้านของเราแล้วนะครับคือหนึ่งกระป๋องใหญ่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น มิลลิกรัมเราขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วเราก็ส่งสองกระป๋องเนี่ยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้ครับใครโทรมาทันห้าร้อยสายแรกครับซื้อสองกระป๋องใหญ่แถมไปเลยอีกสองกระป๋องใหญ่นะครับแล้ววันนี้แถมในส่วนของมาร์กหน้าแองเจลี่นะครับฟรีไปเลยสิบแผ่นมูลค่าแผ่นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าพร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะฮะซื้อสองกระป๋องแถมสองกระป๋องแล้ววันนี้พิเศษสุดๆครับเป็นช่วง End Year Sale ครับแถมมาร์กหน้าฟรีถึงสิบแผ่นแต่จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่มีค่าส่งด้วยนะครับรีบโทรมาเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะฮะห้าร้อยสายแรกเท่านั้นนะครับซื้อสองกระป๋องใหญ่แถมสองกระป๋องใหญ่จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และรับของแถมฟรีไปอีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเป็นมาร์กหน้ากล่องสีทองนะครับโทรมาก่อนที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะฮะ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า